สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อ มาให้ทันนะจ๊ะสวัสดีครับ มาให้ทันนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ กินน้ำไปกินนุ่มไปพี่น้องเอ้ยร้อน วันนี้วันที่5แล้ว ทุกคน ลอตเตอรี่คงมาแล้วแหละ ลอตเตอรี่คงมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวนะ สวัสดีครับทุกคน มา สวัสดีครับ กินข้าวหรือยังคะน้องปอสวัสดีครับยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ ทานหมายถึงข้าวเที่ยงเหรอปอกินแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ทันเด้อพี่น้อง ไม่ทันนะ ปอจะปล่อย ตัวแรก นะครับปอจะปล่อยตัวแรกให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่ น้องปอบอกให้แชร์เลยค่ะแชร์ให้หน่อยนะคนละ3แชร์ ปอจะปล่อยเลขตัวนี้นะครับให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ นะครับพวกปอ คิดได้ แล้วนะครับได้แล้วพวกปอได้แล้วแหละนะครับรอแค่วันบอกแค่นั้นเอง นะครับ ปอขอคนละ3แชร์ อยากได้รัฐบาลกับปอนะครับของปอเข้ามาแล้ว2งวดติดนะครับติดกันเลย2งวด นะครับเดี๋ยว จะบอกแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เลขเด่น มาแล้ว นะครับเลขเด่นมาแล้ว น้องปอสวยขึ้นใช่ไหมขอบคุณนะครับ วันนี้ปอขอคนแชร์หน่อยนะ ถ้าอยากให้บอกขอคนแชร์ ช่วยกันแชร์นะครับแล้ว เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยว นะครับปอขอคนละ3แชร์นะปอเขียน เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งปอเลขที่ปอเขียนไว้ไหน ปอขอคนแชร์หน่อยนะแชร์คนละ3แชร์ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะ ปอหาเลขที่เขียนไว้ก่อนปอไปไว้ไหน เพราะว่าเตรียมให้ทุกคนแล้วครับ เลขเด่นเดี๋ยวจะบอกวันนี้เลยจนถึงวันที่นู่นแหละ เด่น เสียดายเราใช่เนาะเรา ปอให้54เมื่อวานออก53โอ้เสียดาย เดี๋ยวนะครับปอเขียนรัฐบาลไว้แล้วแหละ เพราะว่าพวกปอคิดได้พากันคิดได้หมดแล้วนะครับ ไม่ยังไม่หมดก็คือสายด่วน เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เอาทุกคนอยู่ไหนเนาะ ปอเขียนไว้ไหนนี่ ขอคนแชร์หน่อยนะหน้าใสมากๆเลยครับโอ้ยตัวจริงไม่ได้ใสนะ ปอใช้แอปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง ใครที่เข้ามาแล้ว อยากได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ เราให้แค่ตัวเดียว เลขของปอทุก เลขของปอนะครับจะอยู่ที่6คู่ นะครับจะอยู่ที่6คู่ เน้นก็ประมาณ4คู่มั้งอันนี้งวดที่แล้ว เน้นก็ประมาณ4คู่ ทุกคนดูก่อนนะให้ดูก่อนเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจเนี่ย เลขของปอจะมีแค่นี้คือ6คู่1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6มีเท่านี้งวดที่แล้วมันออกตัวนี้ หมายถึงอันนี้งวดที่แล้ว นะครับงวดที่แล้วจะมี2ชุดแบบนี้ ชุดเจ้าแม่หวยแล้วก็ชุดสายด่วน รัฐบาลปอจะให้เลยครับปอจะให้เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะ1ตัว นะครับใครที่อยากได้กดแชร์ให้ปอหน่อยพี่น้องแซ่ในเด้อพวกปอกับคิดมายากอยู่นะครับถือว่ายากอยู่ นะครับ แชร์ให้หน่อยคนละ3แชร์นะครับปอขอคนละ3แชร์พอ จำได้อยู่ดอกแต่ว่าหัง ปออยากรู้ว่าปอเขียนเลขอันนั้นไว้ไหนวะทุกคน เลขที่ปอเขียนไว้ อยู่ไหนอะ ปอขอคนละ3แชร์เด้อ อยู่ใส่ปะ ทำไมไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะปอขอ 1,000 แชร์เดี๋ยวปอปล่อยเลขให้ ขอ 1,000 แชร์นะ ถ้าวันนี้ถึงปอปล่อยให้เลยเลขเด่นปอจะปล่อยให้วันนี้นะครับเลขเด่นปอก็จะปล่อยให้วันนี้แล้วก็เลขตัวที่ไปซื้อลอตเตอรี่1ตัวเดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาอวดกันนะครับเพราะว่าปอก็จะไปซื้อเหมือนกันเพราะว่าพวกปอฟันธงแล้วครับพวกปอฟันธงแล้วว่า ตัวนี้ หวยของปอมันเข้าล่างมา2งวดแล้วนะครับมันเข้าล่างมา2งวดแล้วพวกปอก็เลย ลงมติแล้วก็ฟันธงนะครับฟันธงกันว่า ตัวนี้หนัก ปอก็เลยมาปล่อยให้ก่อน นะครับบางคนแล้วก็ปอจะเขียนใส่หวยซองหรือสายด่วนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวกันลืม แล้วก็ รัฐบาลนะครับของปอจะมี6คู่นะครับอ่ะวันนี้ปอจะให้ฮานอยก่อน แล้วก็จะให้รัฐบาลตัวที่ไปซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวตอนเย็นเราเอามาอวดกันนะครับว่าใครจะได้หรือไม่ได้1,000 แชร์ปอขอ 1,000 แชร์330 400 กว่าคนเนี้ยปอขอคนละ1แชร์เข้าลิงก์ เข้าไม่ได้ค่ะลิงก์ทำไมลิงก์เข้าไม่ได้กดออกแล้วเข้าใหม่ครับแล้วมันจะเข้าได้340 แชร์โอ้ขอในเด้อพี่น้องข้าสันปบปอยนะครับ บอถึงพันแซ่ปบปอยมือนี่ ไม่ใช่ว่าตัวนะ บ้านเฮียหมูใช่ไหมครับ รับครับรับเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวใกล้ๆวัน ใครอยากได้บ่อยากได้ก็แล้วแต่ครับบ่อยากได้ก็บ่ต้องแชร์กับบ่เป็นหยังครับเพราะว่าปอว่าปอให้แต่คนในกลุ่มปอก็ได้ปอบ่ได้ซีเรียสอิหยัง ใครอยากได้ก็แชร์ ปอไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เดี๋ยวปอจะให้ฮานอยก่อน นะครับสำหรับใครที่คอฮานอยของปอนะ ฮานอยให้ครับให้ฮานอยก่อน ให้ฮานอยก่อนแล้วก็จะให้รัฐบาล นะครับ แล้วแต่เลยใครอยากแชร์แชร์ แต่ถ้าไม่ถึงปอไม่ให้นะครับ460กว่าคน เดี๋ยวปอจะเขียนรัฐบาลให้สำหรับใครที่อยากซื้อฮานอยนะครับ จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยบ้านเฮียหมูนะครับจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะ2ตัวบาทละ97นะครับ3ตัวบาทละ900นะครับ3ตัวบาทละ900แชร์ให้ปอหน่อยนะครับพวกปอก็คิด พวกปอคิดเลขนะคิดเลขยากอยู่นะครับไม่ใช่อันนั้นกว่าจะลงตัวกว่าจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยพวกปอ ก็ เขาเอิ้นว่าอย่างเว้ากันโดนหมายถึงทำกันนานนะครับแต่ว่าพวกปอก็คิดสูตรของพวกปอเองนะครับไม่ได้ซ้ำใครนะครับบ่ซ้ำไผแล้วก็บ่บอกไผพี่น้อง คิดสูตรอันนี้บ่ซ้ำไผบ่บอกผู้ใดพร้อมพวกปอบ่บอกผู้ใดครับ ได้มากกับบ่บอก นะครับหมายถึงว่าไม่บอกสูตรว่าคิดคำนวณยังไงอะไรอย่างเงี้ยพวกปอจะไม่บอก แชร์ให้แล้วค่ะปอขอ 1,000 แชร์นะ456 แชร์
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เดี๋ยวปอจะเขียนฮานอยให้ก่อน ฮานอยวันนี้ เด่นที่5กับเด่นที่6บางคนเข้ามาเอาแต่เลขฟรีทุกคน ไม่ช่วยปอแชร์เลยนะครับ พอถูกมาแล้วทีเนี้ยพอไม่เห็นเลขพอไม่ช่วยกันแชร์คนไม่เห็นเลขแล้วพอปอบอกว่าเลขมันถูกก็บอกว่าปอน่ะหลอกลวง นะครับปอตอแหลหลอกลวง บางคนน่ะไม่เห็นแล้วก็มาพูดแบบว่าไม่ดี นะครับ เพราะว่าปอให้2งวดติดแล้วไม่อยากได้ไม่เป็นไรครับไม่ถึงปอก็ไม่ให้ครับปอให้คน แค่คนในกลุ่มของปอก็พอนะครับไลฟ์สดเนี่ยปอไม่แจกก็ได้ นะครับ คนละ2แชร์เนี่ยจะได้เลยนะครับ เพราะว่าพวกปอมาให้เนี่ยพวกปอคิดถือว่านอนดึกอยู่เด้ ถ้าคนในกลุ่มจะรู้ว่าปอนอนดึกเพราะว่าหุ้นน่ะปอลงให้ตี 2ตี 1ตี 2ทุกวัน นะครับหุ้นน่ะปอลงตี 1ตี 2ทุกวัน ฮานอยวันนี้นะวันที่5ปากกาก็เริ่มไม่ออกแล้วแหละทุกคน ฮานอย3ตัวตัดเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวปอจะเขียนให้ด้วยนะว่าตัดเล่น เดี๋ยวทุกคนจะงง ถึงหรือยัง ถึงหรือยังทุกคน โอ้553แชร์แล้ว เข้ากลุ่มไม่ได้สักทีใช่ไหม พี่ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ ป๊าด ติดตามน้องปอนั่นแล้วชอบ มากด่าคือด่า ถ้ามีคนมาด่าคนตรงๆอ๋อขอบคุณนะครับ น้องงวดใดนี่ว่าซั่น อิหยังงวดใดนี่บ่เข้าใจ งวดใดนี่บ่เข้าใจครับ ขอบคุณนะครับ เพราะว่าพวกผมก็คิดมายากคือกันนะครับ บ่ว่ากันพี่น้อง ขอบคุณนะครับ อ่ะเดี๋ยวปอจะให้แคปหน้าจอรัฐบาล นะครับเดี๋ยวปอเอ้ยไม่ใช่ฮานอย นะครับวันนี้ ฮานอยวันที่5นะครับให้ เดี๋ยวปอให้แคปหน้าจอรัฐบาลเอ้ยฮานอย นะครับ แมนครับบางคนไม่เห็นรัฐบาลที่ปอให้ ก็มาว่าไม่เห็นก็เข้าใจอยู่ครับว่าไม่เห็นก็คือไม่เห็นเนาะทุกคน บ่เห็นก็คือบ่เห็นนะครับ บ่เห็นก็คือบ่เห็น เขากุมบ่ได้จักเทื่อแม่นบ่ ลาวถ้ารูด5ได้นะคะถ้าเรา ไม่ชอบรูดอ๋อใช่ไหมครับขอบคุณนะครับ นะครับ ได้18ขอบคุณน้องปอดูตอนเที่ยงใช่ครับปอดูปอให้ตอนเที่ยง นะครับปอให้ตอนเที่ยงเพราะงวดนี้อาจจะให้ก่อนเด้อ งวดนี้เดี๋ยวสายด่วนปอจะให้ก่อนบางคนก็ไม่เห็นเนาะ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย นะครับอันนี้ฮานอยแคป วันนี้ฮานอยเด่น5กับ6นะครับวันนี้เด่น5กับ6 3ตัวตัดเล่นด้วยนะครับคือ85กับ89แล้วก็59มี3ตัวนะ อีป่าได้โชค กับป่อยูเดอร์วาสันครับรวยๆเฮงๆนะครับนี่ นะครับอันนี้ตัดเล่นด้วยนะจะเป็น85 89หรือ95จะเป็น3ชุดนะครับ61นะครับล่าง แอบดูน้องปอดีใจสุดๆเลยค่ะโอ้ยขอบคุณนะครับ อันนี้ สำหรับฮานอย แม่อยู่กลุ่ม15ครับอยู่กลุ่ม15รอเลย ขอบคุณนะครับ มา ตามนี้เลยนะ ขอให้โชคดีนะครับทุกๆคนเลย นะครับอ่ะแคปหมดแล้วนะ ทุกคนอยากได้อยู่หรอไปหาซื้อไว้นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวปอจะให้ แต่ว่าปอไม่รู้นะว่าจะลบไลฟ์สดนี้หรือเปล่าน่าจะไม่ลบหรอก น่าจะไม่ลบหรอกเนาะ ขอบคุณ400 กว่าท่านนะครับอย่าลืมนะที่แนะนำนะครับ ไปซื้อมาไว้เด้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวปอเขียนลอตเตอรี่ให้ เนี่ยปอจะบอกไลฟ์นี้ไลฟ์แรกเนี่ยตอนเย็นเดี๋ยวปอจะพาไปซื้อ เดี๋ยวปอจะไปซื้อรัฐบาลนะครับเดี๋ยวปอจะไปซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง คิดว่ามา คิดว่ามา วันที่16เนาะงวดนี้วันที่16มันตรงกับวันอาทิตย์นะ อย่าลืมกลุ่ม14นะคะน้องปอครับไม่ลืมไม่ลืม เล่นแต่ รัฐบาลค่ะแชร์แล้วขอบคุณนะคะ น้องปอใจดีมากค่ะชอบค่ะ ไปหาซื้อ เดี๋ยวนะครับ อย่าลืมอย่าเขียนผิด ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ตัวนี้ ใครที่ เพราะว่าตอนแรก ตอนที่พวกเราคุยกันแล้วก็ทำได้เนาะ ตัวนี้เลย แมนบอวะเออแมนอยู่ ไปหาซื้อไว้นะลอตเตอรี่เลย ขอบคุณนะครับ ชอบไหมทุกคนชอบไหม อันนี้เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ แอดไลน์เลยนะ ไปแล้วค่ะโอเคครับ นี่นะครับ8มาบนครับงวดนี้ชอบไหม ใครชอบไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ด้วยนะ8มาบนนะครับงวดนี้ หรือว่าใครไม่ชอบ85ใครไม่ชอบ85ไปซื้อเลขอะไรก็ได้ที่มันติด8ของลอตเตอรี่ อันนี้ปอแนะนำ ใครไม่ชอบ85ไปซื้ออะไรก็ได้ที่ตัวเองได้อะครับสมมุติว่าพี่ได้มา8 82 81อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามนั้นเลย งวดที่แล้วก็ซื้อค่ะน้องปอใช่ไหมจ้า ซื้อทุกงวดใช่ไหม ชอบค่ะตามทุกงวดค่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวปอจะไปแล้วนะ สวยงามมากใช่ใช่ชอบอยู่นะทุกคน ไปแล้วค่ะโอเคไปซื้อได้เลยนะเดี๋ยวเราเอามาอวดกัน นะครับเดี๋ยวเราเอามาอวดกัน นะครับ85บนล่าง ใช่ใช่ซื้อ85บนทั้งบนแล้วก็ล่างไม่ใช่ซื้อแค่บนแต่ว่ามันเด่นมาบนแต่ก็ให้ซื้อบนเยอะๆล่างน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมาแบบนั้นให้ซื้อแบบนั้น กดไปแล้วค่ะน้องปออยากเข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่ม add ไลน์เลย add ไลน์ @porr นะครับ ถ้าชอบจัดนะเดี๋ยวตอนเย็นเราเอามาอวดกันว่าใครจะได้เยอะได้น้อย มีการเอามาอวดกันอีกนะครับ โอเคนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย